เฮ้ย เอาเงินใส่กระเป๋า เร็ว เร็วดิวะ เฮ้ย เดี๋ยว มึงอยู่เฉยไปเลยนะ เร็ว มึงเอาเงินใส่กระเป๋า
พี่ไม่ต้องให้เขาหรอก ปืนจริงหรือเปล่าไม่รู้
พูดอะไรของมึง ปืนจริงดิวะ
ก็แน่จริงก็ยิงดิ
เฮ้ย มึงจะทำอะไร
เปล่าครับผมแค่จะไปดู นั่นจะสงสารเฉยๆครับ
ไม่ต้อง มึงเก็บเงินใส่กระเป๋าด้วย เร็ว
เออ กุญแจ มันไม่ได้อยู่ที่ผมมันอยู่ในห้องครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้
เฮ้ยเดี๋ยว มึงไม่ต้องไปเอา ให้เด็กเวรนี่ไปเอา
อ่ะผมเหรอ
เออ มึงนั่นแหละ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดผมไปเอาให้พี่จะไม่ยิงผมใช่ไหม
เออ มึงทำตัวดีๆอ่ะ มึงก็ไม่โดนยิงหรอก ไป
ครับ แล้วผมจะมีอะไรรับประกันว่าผมจะไม่ถูกยิงอะพี่
แล้วมึงจะเอาไง
ผมว่า พี่เอาปืนฝากไว้ที่ผมไหม ผมจะได้รู้สึกปลอดภัย
มึงเอาลูกปืนไปแทนไหม แล้วมึงไม่ต้องกลัวนะ ถ้ากูคิดจะยิงพวกมึงอ่ะ กูยิงพวกมึงตายห่าไปนานแล้ว ไป
ครับ พี่เดี๋ยว
มึงจะไปหรือมึงจะตาย
ผมจะถามว่ากุญแจมันอยู่ไหนอะครับผมไม่รู้
เดินเข้าไปข้างใน ตรงกลางอยู่ด้านซ้ายเจอเลย
ครับ
ถ้ามึงหันมาอีกทีนะ กูยิงมึงตายห่าแน่
มาแล้วพี่
ไป ไปไป
เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนผมยังไม่ทำอะไรนะพี่ ผมยืนอยู่เฉยๆนะพี่ใจเย็นก่อนนะ พี่ ทำไมพี่ถึงมาปล้นน่ะ
มึงอย่าเสือกได้ปะ
พี่จะหนีตำรวจพ้นเหรอ ผมก็แค่อยากรู้เฉยๆ พี่มาปล้นนี่จะได้ถึงแสนเปล่าไม่รู้ ปล้นร้านทองยังดีกว่าอีก
กูไม่รู้ กูรู้แค่ว่าร้านเนี้ยมันไม่มีกล้องมึงเข้าใจปะ
แต่มันน่าจะได้เยอะกว่านะพี่
มึงช่วยหุบปากได้ปะ หรือมึงจะให้กูช่วย ดอกไหนวะเนี่ย เฮ้ย มึงเอามาถูกดอกวะเนี่ย กูถามมึงอะ
ก็พี่ไม่ให้ผมพูดอะผมก็ไม่กล้าพูดอะพี่
ดอกไหนวะ
ผมไม่รู้พี่ต้องถามเขาอะ
มึงเอามาถูกดอกปะเนี่ย กุญแจดอกไหนวะ
มันอยู่ในนั้นแหละที่มีตัวเออะ
กูเอไหนวะ โหย มึงจะถ่วงเวลากูใช่ปะ
พี่ใจเย็นก่อน
เย็นเหี้ยอะไร ตำรวจจะมาแล้วไม่ให้กูเย็นได้ไง
พี่กลับไปตั้งหลักก่อนไหมล่ะ
ตั้งหลักเหรอกูมาขนาดนี้แล้วไม่ให้กูตั้งหลักได้ไง กูยังไม่ได้อะไรกลับมาเลยเนี่ย
พี่ผมมีทั้งตัวเท่านี้ ถ้าเกิดไม่พอก็มาม่าไปก่อนก็ได้พี่
มึงเล่นเหี้ยอะไร
ผมมีอะไรจะบอกพี่อ่ะ พี่ ผมไม่บอกตำรวจหรอก แต่คนก็ไม่แน่ ผมว่าพี่เก็บเขาก่อนแล้วครับ พี่ ผมขอเก็บไว้100ได้ไหมผมไม่มีแล้วอ่ะ
เก็บเหรอ ไม่ต้อง
พี่ ลืมอะไรหรือเปล่าอะ
They ain't never gave nothing to me. And every time I turn around, cats get their hands out with